นี่พี่น้องสวัสดีค่ะ วันนี้มี เอฟ ซี มาเหมาน้ำนะคะ ของอ่าพระเอกละน้อยบ่พระเอกละน้อยพะนะ จากอะไรนะ พี่สาวบ่พี่สาวจากสวีเดน
แม่แม่สวีเดนแม่ของแม่สวีเดน
สวีเดน โอ้จากแม่สวีเดน โอ้จากอันแม่สวีฟง
ของละน้อย
<laughs> ของลาน้อยพะนะพี่น้อง มีคนมาเหมา ตอนนี้กำลังแช่ให้เย็นอยู่นะคะ เดี๋ยวอีกประมาณไม่กี่นาทีก็จะแจกแล้วค่ะ เอาขอบคุณคุณแม่ อ่าพระเอกละน้อยเด้อที่ว่ามาเหมาน้ำให้ทีมงานเฮ้าของสาวน้อยเพชรบ้านแพงเด้อค่ะ เด้อพี่น้องค่ะมื้อแลงได้อ่าได้อยู่ได้กินเย็นๆขอให้ผู้เหมากับให้สุขภาพแข็งแรงอยู่ดีไม่แห้งให้ซุ่มให้เย็นคือน้ำคือทานี่เด้อคุณแม่เด้อคุณแม่หยังบุเดี๋ยวคุณนายแม่ก็จังสิมาว่ากันอีกเทื่อนึงอาบน้ำหรือยังอะน่าจ้าเอาเดี๋ยวคุณนายแม่สิไปย่างหน้าห้านจักแป๊บหนึ่งก่อน ไป
อย่าลืมมากินข้าวนะ
เดี๋ยวหิวก่อนยังไม่หิวอะไรคะ
หนูอัดเสียงให้แม่ฟัง
ไหนไหนไหนฟังสิ
เดี๋ยว
เปิด เปิดเสียงด้วยพูดให้เนาะ เอฟ ซี หน่อยเนาะเปิดเสียงสิ
เปิดแล้ว เอาใหม่
<laughs> โพดโพบักโมบักแตงจวดจาดฟาดบึ้ม <laughs> โพดโพ เอฟ ซี หน่อยโอ้ยหลายแห้ง เอฟ ซี หน่อยก็ได้เดี๋ยวไปเบื้องหน้าฮ้านก่อน เอฟ ซี หน่อยก็หลายคือกัน เดี๋ยวคุณแม่เดินไปหน้าฮ้านก่อนนะคะ เดี๋ยวจักหน่อยค่อยมาแจกนะจ๊ะเอาขอบคุณค่ะ
มาแล้วบัดนี้
ไปแล้วค่ะ
จวดจาดฟาดบึ้ม
โพดโพบักโมเอาว่าดู
โอ้นึกว่าบ่เป็นแม่หนู
<laughs> โอ้ยภาษาวาซื่อๆโพดโพบักโมบักแตงน้องดุยดุย
น้องดุยดุยน้องดุยดุย
เอาว่ากันนะโกโกโกเอาว่ากันนะโพดโพ
โพด
พร้อมกันพร้อมกันหนึ่งสองสาม
โพดโพบักโม่บักแตงจวดจาดฟาดบึ้มพะนะพะนะเอามาหลดเถอะ
โพดโพ <laughs> เดี๋ยวไปหา เอฟ ซี ข้างหน้าก่อน ไปหา เอฟ ซี ข้างหน้า เอฟ ซี น้อยค่ะ มาแล้วทีมปลาดุกคอกได้อะไรกินนะ
ส้มตำค่ะแม่กับไก่ย่าง
โอ้ยอยากกินด้วยอ่ะ
มากินนำกันค่ะแม่
จ้าเดี๋ยวเดี๋ยวคุณแม่ไปเดินหน้าห้านก่อนนะคะ เดี๋ยวสิพาพี่น้องไป ไปย่างหน้าห้านเนาะค่ะ พี่น้องค่ะ มาแล้วจ้า เอฟ ซี ข้างหน้าห้าน โอ้ ปูสาดสิเต็มหน้าห้านแล้วตัวนี้แม่หวัดหวัดดีค่ะหวัดดีค่ะหวัดดีค่ะ เห็นแต่ใน YouTube วัดดี
โอ้ยแม่ผู้สวยเด้
มื้อนี้เห็นตัวจริงเสียงจริงใช่ไหมวันนี้น่ะ
เออสวยจ้าขอบคุณนะคะจับมือหน่อยค่ะ
ค่ะ ฮะ
อืม
ทายผมน้ำแน่เจ้าอยากออกกล้องบ่เจ้าซื้อหยังเจ้าเป็น
แม่
เอฟ ซี ข่อยบ่
หนูก็เป็นเด้
บ่ พูดพ่อบักโม่บักแตง
นุ่มโจหนูเป็นเมิดอันน้องลำเพื่อนลำแค้นมื้อนั้น
ปาด
อันแม่ภาพอัน อันไปซื้อท่องให้อันแม่แม่หน่อยหนูก็ยังเบิงอยู่
ตีเอาโอ้เดี๋ยวนี้คนเบิ่งเป็นแสนพุ่นเด้อ
เออ เอาอันเทวดามาอยู่กับวัดโจเนาะ
แม่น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 เอาขอบคุณคุณคุณแม่อะไรนะ
เออแม่นบ่ ค่ะ ขายข้าวจีร้อยเอ็ดอยู่ตรงข้างหน้าเลยล่ะค่ะ
บ่โอ้ขอบคุณ
มามานะเพิ่นดูอยู่ติดตามเพิ่นอยู่จ้ะ
บ่แม่หยังแม่หยัง
อ๋ออันร้านข้าวจีร้อยเอ็ดจ้าบ่บ่
สาวขายข้าวกี่ <laughs> เอาให้ขายดีขายดีเด้อ
จ้า แม่อันวัดโจนี่
ค่ะ เห็นแต่ใน YouTube <coughs> ค่ะ วันนี้คุณนายแม่จะพามาดูพี่น้อง เอฟ ซี อยู่หน้าห้านเด้อค่ะเด้อ มาเบิ่ง เอฟ ซี อยู่หน้าห้าน เอ้าเวทีเราเหลือกี่เปอร์เซ็นต์ละคะ ใกล้จะเสร็จแล้วค่ะ <coughs> ใกล้สิเสร็จแล้วจ้ะ เอาพ่อพญาไปไหนมา
มาแต่ไปเดิน ซื้อกับข้าวอาหาร
อ๋อค่ะค่ะเอาเอาตามสบายมื้อแลง อากาศ ร้อนร้อนหนาวหนาว
เอามื้อนี้คือว่าฝนสิตกมาแฮง
เอาลิ้นแล้วเด้บางหันลิ้นแล้ว
ก็ยังว่าน่ะ
อืมลิ้นแล้ว
การปูศาสตร์เนี่ยบ่ธรรมดา
ฮะ
เอาอัน หนูอ่านในอันไออยู่ใน YouTube มันบอสโจน่ะ เมียน้อยหมูบอสโจ คักอีหลีว่ะ
สวัสดีค่ะพี่น้องสวัสดีจ้าคุณยายคุณแม่
ติดตามตลอด
แม่สุภาพค่ะแม่สุภาพค่ะ
ติดตามตลอด
ติดตามตลอดโอ้อีพอ
ตาดำแล้ว
ขอบตาดำมาแล้ว
ขอบตาดำเมื่อแล้วได้จักปีแล้วพ่อเจ้า
หกสิบสี่
ค่ะ หกสิบกว่าแล้วจ้ะแม่
แม่เรายังสาวอยู่
ยังสาว
ค่ะ
เรายังมาน้ำวงน้ำบอสโจได้เสย
ยังสาวยังสวย แม่แม่
แข็งแรงปึงปัง
แม่ญาติได้ได้ ลูกได้เปรียบแม่ถือน้ำลูกเลย
ถือน้ำมูเลยถือเองเลย
ถือเองเลย
คันใส่เด็กน้อยมันบ่ได้ใจเฮา
เนาะ
ใส่เด็กน้อยมันก็เฮ็ด
บ่ได้มุมเดียวกันกันนะเด้
บ่มันมันเฮ็ดให้แบบเป็นบางครั้งแหม มันเห็นมันบ่ได้ใจเฮาก็เลยเอาถือเองเลยสบายๆแล้วต่างเฮาได้รู้จักทักทายกับพี่กับน้องนำแหมค่ะ
ถือเองดีกว่า ครับ
นี่แล้วก็มาทักทายจั่งซี้เฮาก็ได้รู้ได้เห็นแม่นบ่ล่ะ
สนิทกับ
รู้จักว่าผู้นั้นเป็นเอฟ
นั่นเนาะ
ซี ผู้นี้เป็น เอฟ ซี เนาะแม่นบ่คุณยายอยู่บ้านไหนคะคุณพ่ออยู่บ้านไหน
เขื่อนอุบลรัตน์
เขื่อนอุบลรัตน์อ๋อมื้อนี้มาเบิ่งไผค่ะพี่อันพ่อแม่พี่น้องฮะ
โอ้ยติดตามอุ๋งอิ๋ง
เบิ่งเบิดทั้งวงบ่แม่นอุ๋งอิ๋งตัว
อุ้งอิงเหรอครับกักที่มู
ที่แน่ๆก็อุ๋งอิ๋งหนุ่มโจ
นุ่มโจ
ค่ะอันนี้ก็คือกันแม่นบ่ค่ะหวัดดีค่ะ
บอล ครับผมครับ
มาด้วยกันใช่ไหม
ไม่ไม่ครับผม
มาคนละที่
มาคนละที่ผมมาจากอุดรครับผมเนี่ย
อ๋อ ค่ะโอ้เอฟซี
มาดู
เนาะ เอฟ ซีโดยตรง
บ้านบ้านผมก็อยู่แถวนี้แหละแต่ว่าผมไป
ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ผมตามไปพูด
เอ่อแต่ละมื้อคุณนายแม่ก็สิอาบน้ำแล้วคุณแม่ก็สิมาย่างตรวจ
อุบลผมก็ไป ย่างสวัสดี
เอ่อเบิ่งความเรียบร้อยต่างออกกำลังกายนำ
แม่นเนี่ย
แล้วก็มาเยี่ยมพี่เยี่ยมน้องผู้ใดแน่เป็น
สุภาพแล้ว
แฟนคลับ เอฟ ซีผู้ใดแน่เพิ่นมาแต่ไสแน่บ้านนี้เฮาก็มาถามข่าวถามข่าวเพิ่นเฮาก็มีความสุขอีกแบบหนึ่งเด้
ดีเนาะ แม่นเลย
มีความสุขอีกแบบหนึ่งคือต่อ
ตอนนี้เอฟซีกำลัง
ต่ออายุเนาะคุณแม่เนาะ
เข้ามา
นี่ล่ะสิ่งเหล่านี้ล่ะที่เฮ็ดให้เฮามีอ่าแบบว่าสบายๆบ่ได้ซีเรียส
จองตัด นี่คือบรรยากาศก่อน
เออ
แสดงนะครับเนาะ
เห็นพี่เห็นน้องเห็นผู้นั้นผู้นี้เด้คุณแม่เฮาค่ะเฮาก็บ่เฮาก็บ่ได้เฒ่าก็ได้ต่ออายุไปอีกเด้บัดนี้
ครับครับ
เออแม่นบ่คือหมู่เจ้ามาเบิ่งนี่ล่ะหมู่เจ้าสิหมกมุ่นแต่อยู่บ้านหมู่เจ้าก็บ่ได้เห็นความเคลื่อนไหวของสาวน้อยแล้วก็บ่ได้เห็น
มีทุกรุ่น
บ่ ต้องมาม่วนมาซื่นเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้อันของอุ๋งอิ๋งนี่มีแต่รุ่นอ่าหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบค่ะพี่น้องหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบบ่ธรรมดาเด้มีแต่รุ่นนี้มากับอุ๋งอิ๋ง
<laughs> อื
ค่ะสาวน้ำยืนก็มาแล้ว
ม สาวน้ำเย็นสวัสดีครับ
อุ๋งอิ๋งแล้วก็หนุ่มโจ
มีสาวน้ำเย็นครับสาวน้ำเย็นก็มา
แล้วก็ เอฟซีทั้งวงล่ะค่ะ
เอ้ยชอบเป็นไงพอแห้งแล้ว <laughs> ยังมีไม่ฝาก
ค่ะขอบคุณเอาขอบคุณค่ะคุณแม่ดูหมอลำมีความสุขนะคะขอบคุณค่ะค่ะ
เรานำยื่นก็เห็นหน้าตลอด
สาวน้ำยืนค่ะสาวน้ำยืนมาอีกแล้วกินข้าวไปลูก
ครับสาวน้ำเย็นครับ
ตามติดค่ะแม่
กินไปละข้าว
ค่ะ
สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับผม
ยังไม่ได้กินค่ะแม่เปล่ามาถ่ายคลิปก่อน
มื้อแลงมื้อแลงมื้อ อุ้ยจะเป็นโพดโพ
อ๋อสวัสดี
โพดโพบักหม้อบักแตงให้
นี่
เอาเอาเอา
หมอลำ
อันนี้น้องปิปิยพรเอาออกกำลังกายไปถามพี่ถามน้องเฮาหน้าฮ้าน
ก็จะเอิ้นแม่
จ้า น้องปิยพรสวัสดีค่ะสวัสดีนะคะ เอฟ ซี พี่น้องอยู่บ้านนี่บ่ค่ะ
จ้า
ซื้อมาหยังแม่น่ะ
แม่ไพ่จ้า
แม่ไพ่นั่นเด้ลูกสาวบ่
จ้า
คือกันเนาะแม่กับลูกเนาะ
<laughs> แต่คนตัวหนูติ
มื้อนี้มาเบิ่งไผค่ะ
มาเบิ่งอันไผก่อนน้องอุ๋งอิ๋ง
มาเบิ่งน้องอุ๋งอิ๋งอีกแล้วโอ้ยเนาะอุ๋งอิ๋งขึ้นสมองเนาะ <laughs> ผู้ใดก็ได้
ได้ยินแต่เพิ่นซาบ่ทันได้เห็นจักเที่ย
ค่ะ
อันสดๆเนี่ย
สิบสิบบ้านซาหาบ้านลือแม่นบ่
จ้า
โอ้สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะมื้อนี้เป็นมื้อแรกแม่นบ่ค่ะแม่
จ้าจะได้มาปลูกกันเยอะ
อืม ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เห็นแต่อยู่ในยูทูบ
เต้มื้อนี้เห็นตัวจริงเสียงจริงแล้ว
เห็นตัวจริงสวย
เป็นจั่งใดค่ะ
ไปละเนาะ
<laughs> อาบน้ำหัวแต่มาเดี๋ยวนี้
อุ้งอิงอยู่ไสอุ้งอิง
ก็เลย อุ๋งอิ๋งยังไม่มาค่ะ
เอาคือว่ามาแตะบายสามผุน
จักหน่อย พู้นละมืดพู้นละมืดพู้นละเราจั่งสิมาเพราะว่าตอนนี้เขาเจ้าก็ตามอัธยาศัยคือไปพักผ่อนไปนอนคันบ่นอนก็บ่มีแรงเนาะ
แมน
ยามมื้อแลงก็ลำหนึ่งคืนสอดแจ้งแม่น
ล่ำมืดมือมืดเคลื่อนเนาะแต่ว่าไปล่ำมือเคลื่อนมาตั้งใส่จ้ะ
เวลา คนละ
มื้อคืนเล่นอยู่อันอิหยังก็เหรอ
เล่นอยู่กาฬสินธุ์แม่อำเภอคำม่วงค่ะบ้านนาบอนอำเภอคำม่วง
กาฬ กาฬสินธุ์คำม่วงไปส ไปสองเราสามเราแล้วกลับไปกลับมากลับมากลับไปอยู่นี่ล่ะแล้วก็ไปอุบลเดี๋ยวก็ไป <laughs> กาฬสินธุ์อยู่นี่ล่ะค่ะพี่น้อง
อยากกลับมาอีกมื้อนี้บอกอุ้งอิงบอกเลขเด้อได้กลับมาอีกเด้ บ้านใส่
<laughs> โอ๊ยหมู่เจ้าก็ยังคิดต่ออีกอยู่ติ
เอาก็ต่อแล้วเนาะบ่ยอมแพ้เด้
<laughs> ยังคิดต่ออีก โอ๊ย
บ่ยอมแพ้ค่ะอีซี่
วางหันพลาดไปแม่นบ่
แม่จ้ะมันไปออกทางหน้าซื่อๆแม่นจ้ะศูนย์สองห้าเนาะ
พลาดไป เออแม่นอีหลีล่ะเนาะ ศูนย์สองห้าแม่นบ่
แม่นจ้ะ
อืมๆแม่นๆๆ
สองห้าไปออกทางหน้าซื่อๆ
แต่ว่าเราก็มันเป็นการรอคอย
แม่น
ส่วนที่เรามักแม่นบ่
แม่
สิ่งที่เราชอบแม่นบ่
บ่ถือว่าเป็นหยังบ่ได้ผิดหวังสู้ต่อไป
เออบ่ได้ซีเรียสอ้าวก็บอกแล้วเดะบอกพี่บอกน้องแล้วเดะแฟนคลับทั่วโลกบอกว่าถ้าเราไม่ถูกเราไม่ต้องไปซีเรียสเพราะว่าแนวมันบ่มีฮาก
งวดต่อไปยังมี
งวดต่อไปยังมีอีกจนว่าเขาเจ้าเซาเฮ็ดพู้นล่ะรัฐบาลเขาจะบ่เซาง่ายดอก
แม่นจ้ะสู้ต่อไปชี
มันบ่เศร้าดอกแม่
<laughs> สู้
วิตยัง
มันเป็นเรื่องของการเสี่ยง
ต่อไป
ชีวิตยังสู้
ดวงนะเฮา
แม่นอันนี้คือเป็นเสี่ยงดวงเป็นการเสี่ยงดวง
บ่ถูกสิบห้าวันพักเริ่มใหม่สู่ใหม่
สู่ใหม่เป็นธรรมดาของมนุษย์
แม่นจ้ะ แม่น
เราอย่าไปซีเรียส
จ้ะบ่ได้ซีเรียสหยัง
เอาโปรดติดตามตอนต่อไปขอบคุณ เอฟ ซี สุขุสุคนเบิ่งแล้วให้มีความสุขมื้อแลงอ่าให้หมู่เจ้ามีสุขภาพแข็งแรงอยู่ดีมีแรงร่ำรวยเด้อแม่พายเด้อ
จ้า
สุขภาพแข็งแรงร่ำรวยแล้วแล้วอันนี้ชื่ออะไรคะลูก
ซิกี้จ้า
จักปีละเจ้า
สามสิบเจ็ดค่ะ
แม่สุภาพสวัสดีครับเป็นเอฟซีเด้อ
เออสามสิบปี ครับสวัสสวัสดีค่ะเป็น เอฟ ซี อีกแล้วค่ะ
สวัสดีครับจากร้อยเอ็ดพอดีผมมาเป่าปีมวย
โอ้อัน
มีแต่
พอทางพุ่นมีมวย
ติเลติเลติเลนั่นติ
แม่นครับแม่
โอ้เอามื้อนี้มีมวยบ่มีมวยติมื้อนี้
ติดตามตลอด แม่นครับทางพุ่นนะครับ
เพิ่นเล่นแล้วบ่
อยู่ในเทศบาลย่างครับพุ่นละสองทุ่มพุ่นละครับ
โอ้มื้อแลงมื้อแลงโอ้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 
พร้อมกันจ้าแม่
ครับ
โอ้โอ้โอ้
ว่าอยากมาถ่ายรูปกับน้องเขาแม่น้องเอาบุ๋งอิงไหม
น้องอุ๋งอิ๋งอุ๋งอิ๋งบ่ทันมาค่ะ
แต่ว่าแต่ว่าอย่าเป่าแห้งเด้อมันสิมันสิดังก็อุ้งอิง
โอ้ยย่านทางพี่แล้วครับนี่
น้องเฮน้อง
ย่านเครื่องทางพี่แล้ว
อย่าเป่าแห้งเด้อ
น้องบ่ทันมาค่ำพู้นล่ะค่ำพู้นล่ะ
ครับ เพราะว่า
ช่างถามเราว่า
เพราะว่าตามจริงผมกับเป็นแบบอาจารย์แม็กกี้ แต่ว่าผมกับบ่ได้มืดสนิท
อ๋อ ติ
พ่อเห็นอยู่แต่แต่
เดี๋ยวนี้เห็นบ่นี่เดี๋ยวนี้
เห็นครับแม่
โอ
แต่ว่าแต่เลยสองเมตรไปหูอยู่เป็นคนแต่ว่าบ่หูว่าผู้ใด
้ โอ้อันนี้
ครับ เพราะว่าก็บ่ได้มืดแบบอาจารย์แม็กกี้
อันนี้คือคือ อ๋อชื่อว่าหยังน่ะเจ้าอะ
ครับ ผมอันผมซื้อว่า เออเออซื้อว่าบ๊อบบี้ครับ
บ๊อบบี้แม็กกี้
บ๊อบบี้ อาจารย์
บ๊อบบี้บอใบไม้
อาจารย์บ๊อบบี้
ครับจากร้อยเอ็ด
บ๊อบบี้แม็กกี้เออ
บ๊อบบี้อาจารย์บ๊อบ
ครับ
อืม
ก็บ่ได้มืดแบบเพิ่นนะครับ
ติเจ้าแต่ว่าเจ้าไปเจ้ามาบ่มีคนพาพาไปแม่นบ่
มีแต่คนขับรถครับพาไป
โอ้ยคุณแม่เห็นอยู่แต่อยู่ในคลิปแต่ว่าสัน
ครับ
ค่ะค่ะสวัสดีค่ะแม่สวัสดีเดี๋ยวมื้อแลงจั่งมาหาเราเด้อ
ครับ
ค่ะค่ะค่ะ
ก็เลยยางเลาะแถวนี้ครับ
ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
คนว่าอยู่ในคลิปของตัวใหญ่
ค่ะค่ะสวัสดีค่ะมื้อแลงจั่งมาหาเราเด้อ
ผมเบิ่ง ครับ
ค่ะค่ะค่ะ
ส่งดีสุดยอดเลยว่าติดตามตลอด
สุด สุดยอดสุดยอดสุดยอดเอากลุ่มนี้กินข้าวแล้วมาเด้อกินข้าวมาเด้อ <laughs> สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีทุกๆคนนะคะ เอฟ ซี น้อยก็กินข้าวนำกันตัวนั้นกินกับหยังล่ะลูก ตำบักหุ่งตั้งแต่กี้คุณแม่สุภาพสิเว้าให้ฟังเด้อตั้งแต่สาวน้อยบ่ทันได้ดังยามมื้อแลงจั่งซี้ระเบียบประถมอ่าคณะใดไปเบิดพาหนุ่มโจพาผู้ใหญ่บ้านพาลูกไป ไปซื้อตำบักหุ่งปลาหมึกแห้งกินข้าวอยู่หน้าร้านจั่งซี้ล่ะพาลูกพาเต้าไปเบิ่งคันได้ยินว่าเขาเจ้าสิเปิดวง
อืม
ไปจั่งซี้ล่ะคิดพ้อเจ้าของแต่กี้
จ้า
เดี๋ยวนี้เจ้าของก็คือว่าล่ะเนาะ
ยังงามคือเก่าอยู่ดอก
ฮะ
งามคือเก่าอยู่
เอาเอาอีหล่ามื้อมื้อมื้อแลงมาเบิ่งไผมื้อแลงนี่มาเบิ่งไผลูก
คนหนักก็จะเอามาแต่หนองบัวพุ่นนี่นั่น มาเบิ่งไผ
มาเบิ่งผู้ใดแหน่
มาฮอดโดนไปนี่
มาเบิ่งหมดสุคน
เอาสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เบิ่งพี่อุ๋งอิ๋ง
มาเบิ่งพี่อุ๋งอิง
อุ้ยโพดให้เนาะเบิ่งพี่อุ๋งอิ๋งพะนะ
อุ๋งอิง
มักหลายมักอุ๋งอิ๋ง
มักอุ๋งอิง
ผู้เฒ่าผู้โถหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบกะอุ๋งอิ๋ง
มาแต่หนองบัวพุ่นนี่ครับเนี่ยมาแต่หนองบัวพุ่นนี่
เออ
โอ
ถาม้ผู้เทียนอุบลรัตน์พุ่นเด้
กัน ที่โอ้ขอบคุณขอบคุณ ขอบคุณที่มามาเยี่ยมมาชม
เออเป็นกำลังใจหมดทุกคน
ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงวันนี้แล้วก็น้องอุ๋งอิ๋งด้วย
ยายคงฤทธิ์มาบ่มี
มามาเป็นกำลังใจให้ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงขอบคุณนะคะเด้อให้มุเจ้ามีความสุขอย่าเจ็บอย่าจน
สาธุ
สุขภาพแข็งแรงอยู่ดีมีแฮงร่ำรวยตลอดไปนะคะ
สาธุ
งวดวังหันพลาดไปงวดนี้อาจมีอีก <laughs>
ต้องงวดว่าหันเก็บหนักอยู่
เออเจ็บนะ <laughs>
วันนี้มันสิได้ก็อันเนาะ
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังถือว่าธรรมดาค่ะไม่ต้องไปซีเรียสอะไรมากมาย
เห็นหน้าหมอลำ
เอาขอบคุณเด้อค่ะเด้อขอบคุณค่ะ
สมชื่อว่าหัวฟังหมอลำ
เอาศาสตร์กำลังสิเต็มแล้วศาสตร์กำลังสิเต็มแล้วค่ะพี่น้อง
สามสิบบาทอีนี่ซุมตะลี่
เอาเอามาเยอะๆมาเยอะๆมาเยอะๆเอาปูปูปูบ้าดเดินใหญ่ๆสิเต็มเดินแล้วแหมอ่อนซ่อนหลายพี่น้องมันคือสิหลายแห้งแต่เนาะมื้อแลงเนี่ย เอฟ ซี แฟนคลับสวัสดีค่ะ มาเบิ่งไผเนาะมื้อแลงนี่
มาเบิ่งอุ้งอิงเนี่ยค่ะ
อุ๋งอิ๋ง
ค่ะ
ได้เห็นตัวจริงจักเทื่อไป
ยังค่ะ ยังบ่เคย
มื้อนี้แม่นบ่สิเห็นมื้อนี้แม่นบ่
ค่ะมื้อนี้จะเห็น
โอ้ยเอาเอาให้เบิ่งมีความสุขสุขุสุขคนเด้อพี่น้องเด้อมีตั้งแต่อัน เอฟ ซี เอฟ ซี น้อยก็มี เอฟ ซี ประมาณห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบก็มีแหมเขาเจ้ามักอุ๋งอิ๋งมาเบิ่งอุ๋งอิ๋งแต่ว่าเออแม่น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 ก็ขอบคุณดีใจแทนน้องเนี่ยเด้อขอบคุณหลายๆมาเบิ่งมื้อแลงให้มีความสุขเด้อค่ะเด้อเอาขอบคุณค่ะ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 หน้าเวทีกำลังจะเสร็จแล้วค่ะเอาเอาเอาขอบคุณขอบคุณแฟนคลับ เอฟ ซี ทั่วโลก สวัสดีค่ะ ขอบคุณมื้อแลงมาเบิ่งผู้ใดน้อมื้อแลง
เบิ่งหมดวงนะครับ
เอาเบิ่งเบิดวง
มากเบิดคุณแม่สวัสดีค่ะ
ครับ
มักเบิดค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ
เบิ่งซุมื้อตีสองก็ลุกมาเบิ่ง
เอา เบิ่งตั้งแต่เบิ่งตั้งแต่เฟซเบิ่งตั้งแต่อันไลฟ์สดแต่ว่าบ่เห็นตัวจริง
ครับ
ค่ะ
มื้อนี้ล่ะสิเห็นตัวจริงว่าติ
ไปเบิ่งดูเลยได้อค่ะ
ติหน้าฮ้านแม่นบ่
นำเบิ่งดูครับ
ค่ะไปดู
อ๋อมาแต่ไสคะนี่
พวกหนูอยู่หนองเรือพุ่นได้แม่
มาจากหนองเรือบ่ครับ
อ๋อมาจากหนองเรือ
ตอนไปหนองเรือก็ไปตลอด